เมื่อกี้ซ้อม
เมมเต็มเมมเต็มอ่าเห็นไหมทุกอย่างมีอะไรผิดพลาดได้ มันมีอะไรผิดพลาดกันได้
ทั้งๆที่เราก็เตรียมไว้อยู่แล้ว
ถูกต้อง
พอจะเปิดจริงมันก็ไม่ติด
เอ อใช่ใช่ แต่น้องไอ้น้องที่เขา control room นะเจ้าหน้าที่เนี่ยสมาคมเขาเหวอมากเลยนะเขาก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตอนที่เขาฟังอยู่ในหูอ่ะมันเสียงมันออกที่หูนะแต่ว่ามันไม่ไปออกที่สนาม
แต่ตอนวันนั้นนะคะที่เราไปตรวจกันอะที่เขาเปิดเพลงตอนที่เราสัมภาษณ์ผู้ว่าก็ดังนะ
ดังทุกครั้งเลยเขาซ้อมเนี่ยดังทุกครั้ง
ลืมไหว้เจ้าที่เปล่าคะหรือว่าหรือว่า
เอาจริงอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้เราให้
เออ
เราให้ทีมส่วนกลางช่วยประกบเจ้าหน้าที่สมาคมแล้ว เพราะแต่จริงๆเจ้าหน้าที่สมาคมเขาก็ชำนาญมากนะไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น
อ่ะพร้อมไหมฮะ
ยังค่ะ
อ่าได้ได้ได้พี่อุ้ยได้เสมอได้
แม่วางยาแน่เลย
เนี่ยขนาดมืออาชีพยังมีขลุกขลักนะ
เสมอ
แม่วางยาแน่เลยเชื่อเลย
เออ เออ แต่จริงนะวันนั้นไม่รู้มันเป็นอะไรนะมีวางยาหรือว่ามันผิดทางเทคนิคจริงก็ไม่รู้
ไม่หรอกหนูว่าไม่ได้ไหว้เจ้าที่ป่ะ
นะเหรอผมก็เริ่มสงสัยว่าทำไมเขาซ้อมแล้วเขาไม่เห็นเป็นไรเลย ครับ เขาบวงสรวงนะเขาบวงสรวงกันนะแต่หลังจากวันนั้นนะ <laughs> หลังจากวัน
โอ้แล้ว โอ้โถ
ต้องไหว้เจ้าแม่เต่าก่อนครับ
นั้น <laughs> ก็รู้สึกจะวันวันรุ่งขึ้นมั้งรู้สึก
เขาบอก